ของสถานีดีมาบอกนะคะในสถานีของเราวันนี้จะมีเรื่องอะไรเดี๋ยวไปถามเลยนะสวัสดีค่ะน้องแบงค์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปูครับช่วงสถานีมีดีมาบอกวันนี้มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นที่จังหวัดสิงห์บุรีครับที่จังหวัดสิงห์บุรีครับมีชุมชนชุมชนหนึ่งมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านสีขาวเป็นชุมชนสีขาวนั่นไม่ได้หมายความว่าหลังคาบ้านสีขาวหรือว่าตัวบ้านสีขาวนะฮะแต่เป็นชุมชนที่ปลอดยาเสพติดครับ
ค่ะ อืม
แม้ว่าพื้นที่เขตรอบนอกพื้นที่เขตรอยต่อนะครับจะมีการแพร่ระบาดของปัญหายาเสพติดนะครับแต่ที่หมู่บ้านดอนตะโนดหมู่ที่เจ็ดตำบลโพทะเลอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนั้นมีการรณรงค์มีการป้องกันปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังครับทำให้กว่าสองปีแล้วครับที่หมู่บ้านแห่งนี้ปลอดยาเสพติดครับหมู่บ้านแห่งนี้เขามีมาตรการไหนใช้แนวทางอย่างไรปัญหายาเสพติดถึงได้หมดไปจากหมู่บ้านไปหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ
เอาไว้ให้ลูกหลานเราดูเนาะ วิธีเนี่ยคือเรายังเรารู้ว่าใครที่เคยลงผิดพลาดครั้ง
แม้ว่าทุกภาคส่วนนะครับจะมีการปราบปรามเฝ้าระวังป้องกันปัญหายาเสพติดจากปฏิเสธไม่ได้ว่าบางพื้นที่บางจุดนั้นแพร่ระบาดครับตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านโดดเด่นทะเลประจันครับเดิมที่หมู่บ้านนี้เคยมีการแพร่ระบาดปัญหายาเสพติดแต่จนถึงขนาดนี้ปัญหายาเสพติดได้หมดไปจากหมู่บ้านเป็นเพราะสาเหตุใดนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันครับ
รายละสี่สิบสิบสองสี่สี่สิบแปด อ้าวเดี๋ยวนับตังค์ก่อนนะ
ครับ
ถูกไหม
ขอโทษครับขอบคุณมากครับ
จ้า
ความเป็นอยู่ของชาวบ้านบ้านดอนตะโนดหมู่ที่เจ็ดอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีคนนี้มีชีวิตที่ดีขึ้นครับ หลังจากเขาได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้านด้วยการให้กู้ยืมเงินกองทุนหมู่บ้านในการซื้อเครื่องพ่นยามาเลี้ยงชีพและครอบครัว ทำให้แต่ละวันนั้นมีรายได้หลายร้อยบาททีเดียวครับ แต่หากย้อนไปก่อนหน้านี้เมื่อสามปีก่อน ชาวบ้านคนนี้เป็นหนึ่งในสามคนที่เคยพลาดท่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แต่หลังจากที่นายเอกศักดิ์ทองคำผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ด รับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้มีการรณรงค์ป้องกันปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง หลังจากที่เราเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดตอนนี้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างฮะ
อ๋อชีวิตก็ดีขึ้นครับชีวิตเราก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยครับ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็ให้การสนับสนุน เรื่องเนี่ยกองทุน หมู่บ้านเนี่ย เนี่ยเครื่องที่เราใช้นี่ก็ใช้เงินกองทุนหมู่บ้านนี่ครับ
ครับ
ครับพอผู้ใหญ่เขาก็สนับสนุนพอเราเลิก ตรงนั้นแล้วเขาก็ชอบสนับสนุน
การที่ชาวบ้านเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนั้น เกิดขึ้นจากกฎเหล็ก หรือกติกาในหมู่บ้าน ที่ผู้ใหญ่บ้านเอกศักดิ์และชาวบ้านได้ทำประชาคมร่วมกันครับ โดยหากมีผู้เสพหรือผู้ค้า ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทราบทันที ส่วนของผู้เสพนั้นให้ทำการส่งบำบัด แต่หากไม่สมัครใจก็ให้ส่งดำเนินคดี ขณะที่บ้านหลังไหนยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
วิธี เนี่ยคือเราอย่างเรารู้ว่า ใครที่เคยลงผิดพลาดพลั้งไปเนี่ย
จะไม่มีการสนับสนุนเงินกองทุนหมู่บ้าน
ก็ให้อภัยกัน เราทำจริงไม่อยากให้หมู่บ้านเราเนี่ยปลอดจริงๆ
และสุดท้ายหากผู้เสพหรือผู้ค้าเสียชีวิต ทางหมู่บ้านไม่อนุญาตให้จัดงานศพในพื้นที่
พูดถึงว่าตอนนี้ปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านเราเป็นยังไง
โอ้ตอนนี้ไม่มีครับไม่มี ไม่มีเลยแม้แต่กลางคืนเนี่ยเงียบ ครับบุคคลภายนอกก็ไม่เข้ามา แล้วก็กลางคืนจะมีสายตรวจด้วย แล้วหมู่บ้านก็มีสายตรวจวางทั่วไปนะ ชาวบ้านเราก็ แบบว่าถึงคิวใครหน้าที่ใครเขาก็ไปดูแลกัน ครับตรวจตาตลอด
หลังจากที่ผู้ใหญ่เขาเข้ามาทำหน้าที่เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยลงเยอะ นะครับน้อยลงน้อยลงเลยแหละแล้วล่าสุดเนี่ยตั้งแต่ช่วงพฤศจิกามาเนี่ยจนกระทั่งถึงปัจจุบันตอนนี้ฮะ ไม่มีผู้เสพอยู่ในหมู่เจ็ด นะฮะ ตอนนี้เราได้ส่งเจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์เหมือนกันนะครับให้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 ทางตำรวจชุมชนประสานผู้ใหญ่ เข้ามาตรวจนะครับ
แต่ก็ยังเฝ้าระวังอยู่นะฮะ
ก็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 เฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลา
วันนี้ทั้งวันเลยนะครับผู้ใหญ่ในการเดินรณรงค์ป้องกันยาเสพติดทุกพื้นที่ทุกหมู่บ้านที่เราเดินไปวันนี้นะครับถามผู้ใหญ่นิดหนึ่งทำไมเราต้องรณรงค์ป้องกันปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังด้วย
ปัญหายาเสพติดจะเป็นเป็นปัญหาเร่งด่วนนะครับ เนื่องจากว่าสมมติในหมู่บ้านเรามีคนติดยาสักหนึ่งคนเนี่ยปัญหาอื่นมันจะตามมาเยอะนะครับ
ครับ
เรื่องของเริ่มต้นจากการลักขโมยมีของหายนะครับ
ครับ
ปัญหาความแตกแยกในครอบครัว
ครับ
นะครับ ปัญหาเรื่องของเด็กและเยาวชนในหมู่บ้านนะครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนที่หมู่บ้านจะต้องป้องกันเรื่องยาเสพติดตรงนี้เป็นเรื่องลำดับสำคัญลำดับแรกครับ เพราะฉะนั้น เราต้องเริ่มรณรงค์ตั้งแต่ตอนนี้ แล้วก็ทำทุกครัวเรือนในหมู่บ้านนะครับ เพราะว่า ในเขตของเราเนี่ยคือต้องเข้าได้ทุกครัวเรือน
ครับ
พูดคุยได้ทุกคน
ลงพื้นที่
นะครับ ลงพื้นที่ต้องติดพื้นที่
ครับ
พูดคุยเข้าถึงทุกคนนะครับที่เป็นอยู่ในหมู่บ้านเรา ให้เขาเห็นโทษเห็นความร้ายแรงของยาเสพติดนะครับหมู่บ้านเราจะต้องปลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะอยู่ได้อย่างมีความสุข
การตั้งกฎเหล็ก การตั้งกติกาของหมู่บ้านขึ้นมา ก็ทำให้หมู่บ้านดอนตะโนดหมู่ที่เจ็ด เป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติด หรือเป็นหมู่บ้านสีขาว มากว่า สอง ปีแล้วครับ
ท่านผู้ชมคะชุมชนปลอดยาเสพติดที่จังหวัดสิงห์บุรีทำได้อย่างไรผู้เกี่ยวข้องสามท่านมาร่วมพูดคุยค่ะซ้ายมือดิฉันนะคะผู้ใหญ่เอกศักดิ์ทองคำผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลบ้านดอนตะโนดนะคะท่านที่สองคุณกำไลทูบบูชากรเป็นกรรมการหมู่บ้านนะคะหรือเขาเรียกว่าหัวหน้าคุ้มว่าอย่างนั้นท่านที่สามค่ะคุณวันชัยม่วงใหม่เป็นตัวแทนชาวบ้านสวัสดีทั้งสามท่านค่ะะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับถาม ผู้ใหญ่บ้านเอกศักดิ์หน่อยฮะว่ากฎกติกากฎเหล็กที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิด ไม่มีคนเชื่อกฎที่เราตั้งขึ้นมาใช่ไหมไม่ทำตามกฎเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะมีแนวทางมีมาตรการอย่างไรตอนนี้
ตัวนี้ต้องต้องเริ่มจากตอนแรกนะครับว่ามันเกิดจากการประชุมประชาคม
ครับ
ประชาคมตรงนี้ถึงได้กฎ สี่ข้อตรงนี้ออกมานะครับพอเป็นการประชาคมแล้วทุกคนจะต้องยอมรับและปฏิบัติตาม พอเราใช้เสียงส่วนใหญ่เราอยู่กันได้เป็นส่วนรวมนะครับเป็นมาตรการทางสังคม ถ้าคุณอยู่หมู่บ้านนี้คุณก็ต้องปฏิบัติตามของพวกเราทุกคนกฎของเรานะครับ
อืม
ดีดี
มีถึงขั้นตัดน้ำตัดไฟใครตายก็ไม่ให้จัดงานศพในหมู่บ้าน
ครับ กฎเหล็กมีสี่ข้อแต่ว่าทำถึงข้อที่สามคือเรื่องของ กองทุนจะไม่ให้กู้ยืมเงินทุนในการประกอบอาชีพ
ครับ
รวมถึงสวัสดิการทุนการศึกษาเงินสงเคราะห์ศพก็จะไม่ให้นะครับถึงข้อสาม ที่ว่า
อืม
หนักแน่น
ร้ายแรงยังไม่ถึงข้อสี่นะครับ
ครับ
ข้อสี่คืออะไรคะ
ข้อสี่คือผู้เสพหรือผู้ค้าถ้าเสียชีวิตจะไม่ให้จัดงานศพในวัดของเราครับ
โอ้
ดูโหดไปไหมครับ
ก็ทุกคนยอมรับตามนี้
ได้ผลดี
มาจากที่ประชุมประชาคม ครับได้ผลครับ
อืมค่ะคือต้องต้อง ฟังท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามคงจะรู้สึกเหมือนกันกับดิฉันอยากจะถามออกไปเลยว่า คนขายอ่ะมันต้องคิดเอาชนะให้ได้ถูกไหมคะถ้าเกิดมีใครอ่ะแฝงตัวเข้ามาขายเนี่ยเราจัดการยังไงคะ
ครับ
ขายลูกหลานเราเอาพี่กำไร
ถ้ากรณี มีผู้แปลกปลอมเข้ามาเนี่ย ในฐานะที่เป็นคณะกรรมการหมู่บ้านและก็เป็นหัวหน้าคุ้มด้วย
ครับ
ที่เราสอดส่องดูแลเนี่ยเราต้องรีบรายงานผู้ใหญ่บ้านทันทีที่เราพบสิ่งผิดปกตินะคะ
อืม แล้วผู้ใหญ่จะทำยังไง
เราอาจจะเข้าไปตรวจสอบหรือว่าถ้าเหตุร้ายแรงก็จะขอกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าอาสาสมัครเข้ามาช่วยในการตรวจสอบ
ครับ
คือตรงนี้เหมือนเหมือนตาสับปะรดอยู่รอบหมู่บ้านนะครับเราจะ
อืม
อืม
เห็นความผิดปกติทุกอย่างที่เกิดขึ้น นะครับ
อ๋ออย่างสมมุติถ้าเกิดมีเพื่อนลูกหลานเราจากต่างจังหวัดมาเยี่ยมนะคะ
ค่ะ
ครับ
ลูกหลานในหมู่บ้านแล้วก็เผลอติดอะไรมาจะมาชวนลองเนี่ย
ครับ
เราเข้าไปหาเลย
ครับ
ครับ
นะคะอืม
จริงไหมครับที่ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านมาเป็นผู้นำหมู่บ้านเนี่ยปัญหายาเสพติดมันหมดไปจริงเปล่า
จริงครับ รู้สึกว่าหมู่บ้านนี้ ตอนกลางคืนก็เงียบ เมื่อก่อนยังมีรถเครื่องมีอะไรเสียงรบกวนนะครับ พอผู้ใหญ่เข้ามานี่ก็ดำเนินการ แล้วก็จะมีเวรยามตรวจด้วยก็ทำให้เงียบขึ้น
มีเรื่องวิ่งราวทรัพย์มีเรื่องขโมยของ
โอ้ ไม่มีเลยครับ อย่างบ้านผมเนี่ยของผมไว้ข้างนอกนะ
อืม
ถังแก๊สอะไรเนี่ยผมไม่ได้เก็บหรอก ไม่มีหายครับ
อืม ดีจังเลยอยากไปอยู่หมู่บ้านนี้จังเลย
ครับ
ดูท่าทางปลอดภัยมากๆอ๋อ
ข้าวของไม่ค่อยได้เก็บกันครับรถอะไรรถเครื่องอะไร บางทีก็ไม่ได้ล็อกจอดไว้เฉยๆ
เลอะ
อืม
ครับ
นี่คนหมู่บ้านอื่นอย่าคิดเข้าไปนะก็มียาม
คือชาวบ้านช่วยกันดูเป็นหูเป็นตาไงฮะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็มีเวรยามด้วย
แต่บอกว่าก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านจะมาตอนนั้น การแพร่ระบาดยาเสพติดก็พอสมควรเหมือนกัน
ก็พอมีบ้างแต่ก็ไม่มากนะครับ
ครับ
เพราะหมู่บ้านนี้มัน ปลอด คือว่าระยะหลังเนี่ยจะมีทางตัดผ่าน คนแปลกหน้าก็เข้ามา
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อคนมีคนแปลกหน้าเข้ามา ชาวบ้านก็ช่วยกันดู
อืม
ว่าไปจุดไหนแล้วอะไรเป็นยังไง ก็มาเล่ากัน
ค่ะ
แล้วบ้านผมเป็นร้านค้าด้วยก็โดยมากก็ มาคุยกัน
โอ้สภากาแฟเลย
<laughs>
อืมค่ะถามหน่อยนะคะผู้ใหญ่ถ้าเกิดว่ามีท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่บอกโอ้โห อยากทำบ้างจังเลยอยากให้หมู่บ้านของเราปลอดยาเสพติดแนะนำวิธีการง่ายๆเลยหนึ่งสองสามทำยังไงฮะ
ขั้นแรกอยากจะให้ให้ชาวบ้านเรามาพูดคุยกันนะครับ
ครับ
ให้เห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ มาพูดคุยกันแล้วก็หาทางออกขั้นแรกเลยลองสอบถามสถานการณ์ในหมู่บ้านก่อนว่าของเรารุนแรงแค่ไหนนะครับตอนผมเริ่มทำเนี่ยถามว่าหมู่บ้านเราปลอดไหมทุกคนก็ยังอ้ำอึ้งไม่แน่ใจไม่กล้ายืนยันนะครับ
อืม ค่ะ
จนณปัจจุบันเนี้ยถามว่าหมู่บ้านเรามีไหมทุกคนกล้าตอบได้ว่าปลอดไม่มีนะครับ
อืม
ถ้าหมู่บ้านที่จะทำแบบนี้นะครับต้องมาพูดคุยกันเรื่องของชาวบ้านให้เข้ามาเป็นพวกเราเป็น เป็นคนดูแลบ้านเราเองนะครับไม่ต้องรอให้หน่วยงานอื่นเข้ามา
ครับ
มาเขารู้ไม่เท่าคนในหมู่บ้านเราหรอกเขารู้ทุกจุดนะครับ
จริงๆแล้วต้องบอกผู้ใหญ่อายุแค่สามสิบกว่าๆเท่านั้นยังหนุ่มอยู่นะฮะคือผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องเป็นผู้นำหมู่บ้านหรือว่าต้องการมาพัฒนาที่หมู่บ้านบ้านดอนตะโนดด้วยครับ
ผมผมเกิดที่นี่นะครับแล้วก็อยากเห็นหมู่บ้านตัวเอง ปัญหาที่เบาบางอยู่แล้วก็อยากจะทำให้มันหมดไปนะครับรวมถึงมีแนวทางจะพัฒนาด้านอื่นๆนะครับในเรื่องของปัญหาหนี้สินปัญหาที่อยู่อาศัยอย่างเงี้ยนะครับก็อยากจะเห็นบ้านบ้านตัวเองเนี่ยพัฒนาไปดีขึ้นกว่านี้นะครับ
อ๋อดีว่าดิฉันว่าผู้ใหญ่ทำได้เพราะเรื่องยาเสพติดนี่ถือเป็นเรื่องที่แก้ยากมากๆเลยนะ
ครับ
เรายังทำได้เลยฉะนั้นเรื่องอื่นๆก็ไม่น่าจะเหลือบากกว่าแรงถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่เขาบอกขอมาดูงานหน่อยได้ไหมขอมาดูจริงๆได้ไหมว่า
เป็นหมู่บ้านต้นแบบนะเป็นชุมชนต้นแบบ
อ่าทำยังไงปลอดยาเสพติดกันยังไงไปดูงานได้ไหมคะ
ได้ครับยินดีครับ ยินดีให้ท่านมามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็
อืม
สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านนำไปปรับใช้ในหมู่บ้านของท่านนะครับ
นี่เพิ่งล่าสุดได้รางวัลผู้ใหญ่แหนบทองคำด้วยนะครับ
อ๋อเหรอคะดีดีนะคะเราก็ดีใจด้วยชื่นชมนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยต้องถามในส่วนของหัวหน้าคุ้มด้วยนะคะว่านอกเหนือจากเรื่องของยาเสพติดแล้วนะคะพวกเราในหมู่บ้านอยากจะพร้อมใจกันเรียงลำดับบ้างไหมว่าต่อไปเราจะร่วมกันแก้ปัญหาเรื่องไหนต่อ
ฮะ
ปกติแล้วเราก็จะคุยกันทุกๆเรื่องและเฝ้า ระวังทุกปัญหาอยู่แล้ว
อืม
นะคะแต่กรณีพิเศษเลยเรื่องของยาเสพติดซึ่งเรานำมาเป็นประเด็นหลักของหมู่บ้านพอเรื่องนี้จบไปเนี่ยเราก็จะมาแก้ไขในเรื่องของความยากจนหรือ ครัวเรือนที่มีปัญหาในเรื่องของที่อยู่อาศัยซึ่งผู้ผู้ใหญ่บ้านก็รับรับนโยบายนี้พูดคุยกันในเวทีประชาคมหมู่บ้านอยู่แล้วนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็ส่วนที่ เป็นปัญหาที่เราไม่สามารถแก้ไขกันเองได้เราก็มีส่วนราชการเข้ามาช่วยเหลือดูแลด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ดีดีแต่ดิฉันสงสัยนิดหนึ่งนะน้องแบงค์ทำไมต้องเรียกหัวหน้าคุ้มเดี๋ยวให้ทางหัวหน้าคุ้มไพโรจน์ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะทำไมเขาต้องเรียกกันว่าหัวหน้าคุ้มค่ะ
คือหมู่บ้านหมู่บ้านของเรานะครับ
ครับ
หมู่บ้านเนี่ยก็ แบ่งเป็นเก้าคุ้ม
อืม
คุ้มหนึ่งรับผิดชอบประมาณแปดถึงเก้าหลังคาเรือน ก็จะดูแลกันเองครับ
ดูแลขนาดไหนเก้าแปดเก้าหลังคาเรือน
เราก็ เราก็ตั้งหัวหน้าคุ้มขึ้นมา
ค่ะ
อย่างผมเป็นหัวหน้าคุ้มที่สองผมก็จะดูแล แปดหลังคาเรือน ก็พออาทิตย์หนึ่งเราจะพบปะกันหลังเลิกงานแล้วเนี่ยประมาณสามครั้ง เพื่อทราบปัญหาของแต่ละครัวเรือนว่ามีปัญหาอะไรมีคนมามามาขโมยสิ่งของมายุ่งกับยาเสพติดหรือไม่
อืม
ทีนี้พอเราได้ปัญหาเราจะแก้กันเองก่อน ถ้าเป็นปัญหาใหญ่ที่แก้ไม่ได้ทุกวันที่สิบของเดือน
ค่ะ
เราจะไป ประชาคมในในในของหมู่บ้าน อันนั้นจะช่วยช่วยกันแก้ปัญหานี้
อืม เคยเจอปัญหาใหญ่ที่พวกเราแก้ในคุ้มไม่ได้บ้างไหมฮะจนต้องนำเรื่องเข้าสู่หมู่บ้านเรา
ยังไม่มีเลยครับ
จัดการได้ตั้งแต่ในคุ้มเรา
จัดการได้หมดเลยเพราะว่าเราเน้นเรื่องความสามัคคีในหมู่บ้านเนี่ยนะครับแต่ละคุ้มก็เน้นเน้นเรื่องความสามัคคีจะไม่แตกแยก
อืม
ชาวบ้านคนไหนถ้าเกิดแตกความสามัคคีเราจะมีคณะ นำ ไปเยี่ยมแล้วก็ให้ดีกัน
อ๋อ อันนี้คือกระบวนการ
ทีนี้ปัญหาก็จะไม่เกิดเรื่องอื่น
อ๋อค่ะ
พอเรื่องอื่นจะเข้ามาในเราเราดูแลได้หมดเลยคนแปลกหน้าเข้ามาเดี๋ยวรู้เลยครับ
อืมค่ะ
ว่าจะไปคุ้มไหนไปทำอะไร
ค่ะดีดีดี
นะครับ
ใช่
วิธีการอย่างที่ทางทางกรรมทางกรรมการไพโรจน์ว่านี่เป็นวิธีที่ผู้ใหญ่คิดหรือว่าแล้วแต่คุ้มจะไปจัดการกันเองคะ
เป็นวิธีที่ที่แต่ละคุ้มเพราะเราอยู่กันอย่างอย่างเครือญาติอยู่แล้วทุกคนไม่อยากให้มีปัญหาแล้วก็คนที่เป็นหัวหน้าคุ้มเนี่ยเป็นคนที่เป็นผู้นำตามธรรมชาติที่เขาเคารพนับถือกันอยู่นะครับพอคนอาวุโสหรือว่าคนที่พูดคุยตักเตือน
อืม
คนก็จะเชื่อนะครับ
ค่ะ
เอาเอาอีกสักคุ้มไหมมีคุ้มหกด้วยนะฮะคุ้มหกมาไหมครับวันนี้
เป็นตามธรรมชาติ
มามาครับ
เป็นยังไงคะ
คุ้มหก พูดถึงคุ้มหกเนี่ยคือแม้ว่าหมู่บ้านดอนตะโนดหมู่เจ็ดอะจะปลอดยาเสพติดแต่คุ้มหกก็ยังถือว่าเฝ้าระวังอยู่ใช่ไหมครับ
ครับตอน
เฝ้าระวังยังไงฮะทำไมต้องเฝ้าระวังด้วยครับ
ก็คือคอยดูแลพฤติกรรมเขาทุกอย่างครับ และอีกอย่างก็ เขาก็ไม่ได้เป็นคนอื่นก็เป็นพี่น้องกัน ทุกวันก็คอยดูแลกัน
ค่ะ
แต่ตอนนี้เขาก็ไม่หันไป ไอ้เสพติดอะไรอีกแล้วล่ะครับ
นี่คือในกรณีใครที่มีประวัติมาบ้างใช่ไหมคะ
ครับ
ครับครับ แล้วตอนนี้เขาเลิกมาเขาก็ประกอบอาชีพที่ดีแล้วก็ครอบครัวเขาก็อบอุ่น
อ๋อ ค่ะ
ไม่ไปยุ่งเกี่ยวอีกแล้วครับ
คือนอกจากว่าคนที่ไม่ไปเกี่ยวข้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติดนะครับพี่ปุ๊กหนึ่งหมู่บ้านสนับสนุนเงินกู้ยืมสองมีทุนการศึกษาด้วยนะอ่า
อืมอืม
ให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็ดไก่เอาไปเลี้ยงด้วยคือหมู่บ้านเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหมู่บ้านต้นแบบจริงๆเนี่ย
คือเขาเรียกว่าใช้กลยุทธ์ว่าถ้าเกิดว่าเราทำตามทำในสิ่งที่ดีมันก็ต้องมีการให้รางวัลไม่ใช่ทำตามทำสิ่งที่ดีแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะนี่เขาเรียกว่าใช้หลักแรงจูงใจใช่ไหมเนี่ย
ครับใช่ครับ
นะฮะแล้วมีบทลงโทษด้วยใช่ไหม
แต่ว่า ใช่ครับ
อื
ตอนนี้ตำรวจในพื้นที่ค่อนข้างสบายหน่อยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมาที่หมู่บ้านนี้ละ
สบายใจ โอ้ดี
ก็ มาทุกหน่วยงานนะครับเป็นนโยบายโดยเฉพาะอย่างท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านก็ประกาศเป็นวาระยาเสพติดเนี่ยให้จะให้ปลอดทั้งจังหวัดเลยนะครับ
มา ครับ
โอ้
หัวหน้าส่วนราชการท่านนายอำเภอ
ครับ
ท่านลงมาประชุมประชาคมกันในวันที่สิบเนี่ยท่านก็มาพูดคุยสถานการณ์ต่างๆ เจ้าหน้าที่ตำรวจลงมาก็มาคุยว่ารอบๆข้างเราเป็นอย่างไรนะครับมีหน่วยงานลงมาให้ความช่วยเหลือนะครับอย่างเช่นครัวเรือนที่หลงผิดแล้วก็กลับตัวกลับใจมาเนี่ย
อืม
ครับ
อย่างของ พันเป็ดพันไก่ที่มาเลี้ยงแล้วก็จะมาจากส่วนของพัฒนาชุมชนนะครับมีทา
ครับ
อ๋อ
งกศนตำบลเนี่ยลงไปช่วยเรื่องของการพัฒนาอาชีพนะครับ
ค่ะ
มีเงินช่วยเหลือต่างๆจาก ส่วนของพัฒนาสังคมและมนุษย์นะครับ
ครับ
เรามีหน่วยงานที่เข้ามาหนุนเสริมถามว่าแรงจูงใจที่ที่พี่ปุ๊กบอกว่ามาจากไหนก็คือมาจากหน่วยงานงบประมาณต่างๆ
อืม
อืม
พวกนี้แหละครับ
ค่ะ
ครับ
เข้ามาช่วยหมู่บ้าน
เข้าใจแล้วคือถ้าจะว่าไปแล้วนะฮะแรงหนุนเสริมจากหน่วยงานต่างๆเนี่ยดิฉันว่าไม่ใช่ได้แค่หมู่บ้านดอนตะโนดของเรานะหมู่บ้านอื่นๆเขาก็ได้เหมือนกัน
ครับ ครับ พื้นที่ใกล้เคียง
อ่าเพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะเอามาบริหารจัดการยังไงอ่า
จัดการแบบไหนนะฮะใช้แนวทางไหน
ใช่จะมาคิดสูตรยังไงนะคะก็ต้องบอก
ห่วงไหมครับสูตรนี้ห่วงไหม
อ๋อไม่ห่วงครับ
ฮะสุดท้ายได้ถามนิดหนึ่งนะในฐานะที่แบบเป็นผู้ใหญ่บ้านหนุ่มไฟแรงฮะหวังอะไรกับหมู่บ้านอยากเห็นหมู่บ้านเราเป็นยังไงบ้างต่อจากนี้
อืมค่ะ
ก็คงจะพัฒนาในเรื่องของ รายได้นะครับเรื่องของหนี้สินจะให้ลดลงนะครับแล้วก็ อยากให้ความเป็นอยู่มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ดีดีเราภูมิใจนะที่ผู้นำเป็นเช่นนี้นะคะแล้วก็คงต้องบอกกันนะท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยว่าใครที่สนใจอยากให้หมู่บ้านตัวเองเป็นหมู่บ้านสีขาวเหมือนอย่างที่ดอนตะโนดเนี่ย
ครับ
อย่าช้านะคะส่งคนมาพูดมาคุยมาดูแนวทางเพื่อนำไปปรับประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเองได้เลยนะคะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมีตำบลสีขาวอำเภอสีขาวจังหวัด
ครับ ครับ
ต้อง
สีขาวใช่ไหมคะที่เราคาดหวังไว้นะคะเอาละเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ
ครับผมใช่
ครับ
ที่ช่วยกันตรงนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็ต้องบอกน้องแม็กซ์ด้วยนะเรื่องนี้ดีมากเลยนะคะได้คะแนนเต็มเลยนะคะ
ครับ
พื้นที่ไหนที่มีเรื่องน่าสนใจน้องแบงค์คะทำยังไงคะ
แจ้งมาเลยครับพื้นที่ไหนชุมชนไหนที่คิดว่าพื้นที่ของคุณเนี่ยเป็นพื้นที่ตัวอย่างพื้นที่เด่นพื้นที่ดีหรือว่าเป็นตัวบุคคลก็ได้ครับแจ้งมาที่สถานีมีดีมาบอกนะครับผมก็จะลงพื้นที่ไปนำเสนอเรื่องราวนะครับมาให้พี่ปุ๊กครับ
ใช่ค่ะมาช่วยกันนะคะแล้วก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะน้องแบงค์ชาติพัฒนกุลการกิจนะคะพี่น้องจากดอนตะโนดทุกๆท่านนะทีมงานทุกคนแล้วก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ